สวัสดีครับ FC มันต้องถอนเรคคอร์ดครับ ก็มื้อนี้จะเข้ามาขอถามนะครับ สำหรับผู้รู้นะครับ ผู้ใดตอบได้แน่นะครับ เพราะว่าผมก็หาคำตอบคือกันนะครับ ผมก็หาคำตอบของคำถามนี้คือกันนะครับ มันคือว่ามันเป็นคำถามนะครับ นี่นะ คำถาม คำถามนะครับ ฟังให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้ใดสามารถตอบได้ก็ซอยตอบมาเด้อครับ คอมเมนต์เข้ามาตอบซอยนะครับ นะครับ มีนะครับ นะครับ มีคนอยู่สามคนนะครับ นี่ มีคนอยู่สามคน สามคนเนี่ย เขามากินอาหารนะครับ มากินอาหาร นี่ กินอาหารแล้วสรุปแล้วตกผู้ละ 100 บาทนะครับ 100 บาท นี่ครับ หารกันแล้วตกผู้ละ 100 บาทนะครับ ที่นี่ เขาก็กินเสร็จแล้วเขาก็รวมเงินเป็น 300 บาทนะครับ เอามาจ่ายแม่ค้า เนี่ยนะครับ แม่ค้านะครับ 300 บาท เขามาจ่ายเด้ บาทที่แม่ค้าใจดี แม่ค้าเพิ่นใจดีนะครับ เพิ่นใจดี เพิ่นคืนกำไรให้ผู้มากินข้าวเนี่ย 50 บาทนะครับ 50 บาท คืนทุนให้ 50 บาท เนี่ย ให้เบิ่งดีๆ แม่ค้าคืนกำไรให้ 50 บาท แม่ค้าก็เลยเอาให้ เอาไปคืน 5 บาท พอดีเด็กเสิร์ฟคนเนี่ย เนี่ย ได้เงินมา 50 บาทสิไปคืนนะครับ แต่เด็กเสิร์ฟคนนี้ หัวหมอ หัวหมอนะครับ ก็เลยนำเงินตัวนี้ไปคืน หักไว้ 20 บาทนะครับ หักไว้ 20 บาท หัวหมอเพิ่นหักไว้ 20 บาท บัดที่นี่เพิ่นก็เลยเอาไปคืน เอาไปคืนสามคนนี่ คนละ 10 บาท 10 บาท 10 บาทนะครับ คนละ 10 บาท 10 บาท สรุปแล้ว สามคนเนี่ย ไปกินอาหารเนี่ย ก็ตกหัวละ 90 บาท หัวละ 90 บาทนะครับ ก็รวมแล้วเป็นตกหัวละ 90 บาท เพราะว่าได้รับส่วนลด 9 3 27 270 แม่นบ่ครับ มาบวกกับอีก 20 บาทเป็น 290 อีก 10 บาทมันไปไสพี่น้อง หาคำตอบไหมนะครับ อีก 10 บาทมันไปไสครับ